ได้บ่ต้องการปฏิบัติ
สวัสดีครับ เอฟ ซีแฟนช่อง
เห็นว่าตำรวจผู้รู้ที่ไปยี่ปีหน้าปฏิบัติข่อยโอ้ข่อยบ่แนมหน้าไปเลย
และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวอนเขาเก่าก็จะพาเอฟซีและท่านผู้ชมทุกท่าน
ข่อยไปนั่งหายใจพวกแวบพวกแวบเพื่อนปลาผู้เดียวเลย
มาที่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วง
เออเฮ็ดให้วิชามันขังเลยอืม
นะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับขณะนี้เวลาก็ประมาณ
เป็นจังซั่นเด้
ทุ่มครึ่งนะครับก็สิมีการ
ของข่อย บ่แม่นว่าโอ้ยเป็นวิชาวันนี้เป็นที่ขังบ่แม่น
เวียนเทียน ในวันมาฆบูชานะครับสำหรับเทียนนะครับก็ได้จัดเตรียมไว้ทั้งนาทั้งด้านหน้าขององค์พระประธานนะครับ
เรียนวิชาเดียวกันมาขังคือกันก็มีเลย
แล้วก็
เออดังอยู่ดังดีอยู่
มีพระคุณเจ้ามา สวดสะเดาะเคราะห์พร้อมนะครับในมื้อนี้นะครับ
แล้วไปเท่า เออว่าตรงนี้เลยถ้าถ้าผมท่านเขานี่แหละ
ขณะนี้ก็มีชาวบ้านนะครับ ก็มาหลายคนนะครับ พอสมควรนะครับ ครับกระทั่งพระคุณเจ้าก็ รอเวลาอยู่นะครับ
การจะเป็นจะดีใจอยู่หรอก
ครับ
ว่าจะมีงานขนาดงานน้อยๆขนาดว่าได้บอก
บรรยากาศในคืนนี้ก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่
ว่าสิร้อยมันจุดมันจูดแต่ยังมีผู้บอกว่ายังมีผู้มีความศรัทธาเออความศรัทธานำมาซึ่งความเชื่อ แต่ความเชื่อเนี่ยจะให้เหนือจะให้กลายเป็นความงมงาย
ครับบรรยากาศใน
ถ้ากลายเป็นความงมงายมันถือว่าดี
ค่ำคืนมันก็เป็นลักษณะนี้ครับทั้งด้านหน้าขององค์
บ่งามไม่น่ารักเลย
พระท่านองค์ใหญ่นะครับ
อืม อืมเชื่อในความของพ่อควรนะมันอยู่ในความเป็นจริง
ตามมาดูมาชมกันนะครับ
ของความดี
เมื่อนี้ก็จะมีการพระคุณเจ้าสิ
นะ นี่ว่าเอาตัวน้อยไปกันเกิดเขาว่าผู้มันเกิด
มีการสวดสะเดาะเคราะห์ เสริมหนึ่งสตานะครับ
แล้วนั่งไปเลย
เพื่อว่าจะให้มีโชคมีลาภนะครับ
ไปสปาที่นอนที่มันจะเกี่ยวกับมันก็เขาว่าไปอยู่ห้องเดียว เขาบอกยังไม่รู้จักปัจจุบันเลยเขาบอกว่าได้ ไปอยู่กับคนจีนมาสิบกว่าปี นี่ต้องหมอถือต้องหมอถือกล้องนี่ ไปน้ำกันไปว่าทุกประเทศ ที่เครื่องบินเมื่อละสามเที่ยวก็มี แต่ก็แก่ ไป ไปมันช่วงไปดูไปแต่ว่าเขาจ้างไปสองแสน ไปสามหมื่นบัวกูก็ไปไม่ได้ที่เครื่องบินตั้งแปดชั่วโมงเลย สิบกว่าหาสิบกว่าองศาเนาะถ้าบ้านเฮาสามสิบกว่าองศาหนายังสิใหม่เลย
ครับเป็นเทียนบูชานะครับที่เตรียมไว้นะครับ
ไปญี่ปุ่นเนี่ยแต่ว่าประเทศกว่ามันรวยรวย
อืม ครับเป็นการ
ผมมีแนวเลี้ยงเลี้ยงสิงโตเลี้ยงเสือ เลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่รวดเดี่ยวท้องเฮ็ดเป็นขั้น
เวียนเทียนนะครับเป็นการบูชาให้
ท้องสักขั้น
คำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
ถ้าก็ของจ้างเฮ็ดน่ะ เอาเจ้าของอันเจ้าของลูกค้าไต้หวัน
ทางด้านขององค์พระประธานนะครับ องค์ใหญ่นะครับ ก็มีการเตรียมเทียนไว้นะครับ
เออ ของมาเลเซียมันจะฟรีเพิ่นเอาเอาเจ้าของท่านนายกของไต้หวัน เอากาแฟไปถวาย ว่าแต่เลี้ยงเลี้ยงผู้เฒ่าเจ้าเลี้ยงไว้กาแฟบอกจุดกาเอ็มร้อยเขาไปไว้ในตู้ซื้อมาแล้วเอาเอ็มร้อยร้อยว่างว่างว่างไว้เป็นจุดจุดกับน้ำเปล่า กาแฟหมกของหนึ่ง เออ เออไอ้ ลูกปากพ่อมาเนี่ย โอ้ยแม่ไปอ่านเขาจะเจอหน้าครับ
ครับบรรยากาศในเวลากลางคืนก็ เป็นอย่างนี้แหละครับนี่
อืมเป็นปฏิบัติเตอร์เลยเนี่ย
มีชาวบ้าน ก็มารวมอยู่ พอประมาณนะครับ
แท่งเขาพูดแล้วพ่อเขาจะมีก่อนนึง
ต่อไปก็จะได้มีการ จุดธูปเทียน เวียนเทียนนะครับ
อืม ประกาศยกแขนได้ว่า สู่เจ้ายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคำพี แสงคำส่องสองพันปีที่พ่อจุดเนอ จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ พุนตุ สัพพัญญุตญาโน ธัมโมโลกุตตโรวาโร สังโม ขอพระนมชูลีกร ดอกซ้อนฉันเธอมาดินทาวาและกาละเกนมาวิเศงกระดังงาดอกจำปา และดาวเรืองกันเลี้ยงไว้เป็นแถวแถวบูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับ นิมนต์รับของข้าเทือน นิมนต์ลำของข้าเทือนสันตุสันตุยิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา ยิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามายิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามาปฏิภาหายาสัพพสัมปติติยาสัพพโรคาวินาศ สัพพพยาวินาสายาปริตังพุทธมังคลังเวปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติติยาสัพพโรคาวินาสายาปริตังพุทธมังคลังอาราธนานังกโร มิ
นะเมตัง
เก็บเทียนเลยจุดเลย
เมตาปะทัน ตา
เอามา ไม่ต้องไม่ต้องไปตีเฝ้าตีความว่าจุดเทียนใส่กัน
อาวิคินตกิตาปริตั
ถ่ายได้ไหมที่เป็นผู้จุดเทียน
นโต สักขิกาม
ผู้ถ่ายถ่ายกล้องนี่จะได้ใส่หลาย
ติภรต จันตริเค
จุดเลย เขามาจุดใส่กัน
วิมาเน ทีเปรเทจะคาเมตรุวนะคหเนเคหะ
ผู้ใดเป็นผู้ชายมาจุดซอยข่อยก็ได้ผู้ชายพวกข้างนอก
วัตถุมิเคเต ภุ
ผู้ชายมาจุดซอยได้เด้อ
มาจยันตุเทวาชราธราวิสเมยขคันทปนาคา
ผู้ชายเรามาร่วมจุดได้
ติตันตาสันติเกยังมุนิวรวะจนังสาทโวเมสุนันโต
ครับขณะนี้กำลังจุด เทียนบูชานะครับ เป็นเทียนเวียนเทียนนะครับ
มาซอยได้ได้ผู้ชาย
ธัมมัสสวนกาโรอายัมปตันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมปตันตา
ถ่ายวิดีโอไปเลยถ่ายวิดีโอ
ธัมมัสสวนกาโร
ได้หลายมีแต่พุทธคนได้พอเทียนเทียนได้หลายบ่ให้ส่งให้ลูกค้าเขาจะส่งให้ลูกค้าถ่ายเห็นหมดทุกคนเลย
อายัมปตัน ตา
ไม่ได้เน้นพ่อผู้เดียว เน้นทั่วพื้นที่ให้เห็นพระคุณเจ้าได้หลายพร้อม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
ครับขณะนี้เทียนก็กำลัง
สัมพุท
จุดไปเก็บอยู่
ธั สสะนะโม
ทุกดอกนะครับ เป็นการจุดเทียนเวียนเทียนนะครับ
ตัส สะภะคะวะโต
ทางด้านหน้าขององค์
อะ
พระประธานนะครับ
ระหะโต
ขณะนี้พระคุณเจ้ากำลัง
สัมมา
สวด
สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต
<coughs> กำลังสวดมนต์นะครับ
อะ ระหะโต
เจริญพระพุทธมนต์นะครับสวดพระปริตรนะครับ
สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธั มังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณัง
ครับขณะนี้เทียนก็กำลังจุดไปเกือบจะเป็นดอกแล้วนะครับ
คัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังส
ครับนี่คือพิธีเวียนเทียนของ
รณัง คัจฉามิตติยัมปิสังฆังส
วัดพิเทียนแวงม่วงนะครับที่มี พระคุณเจ้าพร้อมทั้ง
รณัง คัจฉามิ
ฤาษี
สัมพุทเท
นะครับ ฤาษีหลาย
อัตตวีสัญจตวาท
ตนนะครับที่มาทำพิธีในมื้อนี้นะครับ
สัญจสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสา
กับเวียนเทียนในวัน วิสาขบูชานะครับ ทางด้านหน้าขององค์
หังเทสังธรรมัญจสังฆัญจอาทะเรนะนามามิหังนะมาลานุภาเวนะอันตวาสาเพอุปัตถเวโเทปัญจปัญญาสัญจตตุวิสติสหัสเกตาสัตตสหัสสานินามามิสิรสาหังเทสังธรรมัญจสังฆัญจอาทะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะอันตวาสาเพอุปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะพุท
พระประธานองค์ใหญ่นะครับ ครับก็เป็นการเวียนเทียนในวันมาฆบูชานะครับ
ธรสเตอาตาเวส
ของวัดพิเทียนแวงม่วงนะครับ
สเกเวสติสตสหัสสานินามามิสิรสาหังเทสังธรรมัญจสังฆัญจทะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะตวาสาเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสาโต สสาธุกังนะโมโอมะคาเทตาสตาสวะโชตยาสปินะโมคาราปภาเวนะวิคาจันตุปัตถวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการะสเตเจนะวิธินติโห มิเตชวา ธัมมังอรมุตตมังคันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเรนะธัมมัจจากาถาเอตัมมังอรมุตตมังตโปตพัมมจริยันจะอริยสัจจานทัสนังนิพานาสัจจิเก ริยาจเอตัมมังคารมุตตมังพุทธัสสะโรกธัมเมหิเกตังยาสนคัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาติสานิกาตวานาสัพพะตมปราจิตาสัพพะตโสติงะทันติตันเตสังมังคารมุตตมันเด โกอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังยตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ
ธูปเทียนนี้ขึ้นบูชาธูปเทียนนี้ขึ้นบูชา วันศีลบ่ได้ลาถึงวันพระบ่ได้ลืมลูกหลานแสนประปื้มบ่ได้ลืมพระคุณ ท่านบ่ได้ลืมพระคุณ ท่านองค์ญาณผู้ฉลาดผู้สามารถในโลกา สั่งสอนพวกผู้ข้าให้เก่งกาในของธรรมให้เก่งกาในของธรรม บ่ว่ากรรม ทุบทินทานปราบหมู่มารให้สิ้นไป ฟุ้งผีทางน้อยใหญ่ พินาศไปด้วยฤทธิ์ ที่พินาศไปด้วยฤทธิ์ที่ พวงกนีมีศรัทธาภาบุญญาบารมี ทุกที่ว่าและราตรีขอผู้นี้จงรักษา ขอผู้นี้จงรักษา พระธรรมดวงวิชา บรรลุมาให้สุขขี จตุพรคือพรดี ขอให้มีแก่ข้าทุนขอให้มีแก่ข้าทุน ไปจุดธูปพญานาคแค่นี้ว่ามีผู้ใดจุดธูปจุดเทียนเรายางมาบอกกูบางหนึ่งหันบุคคลแก้วน้อยสาม ขอให้เวลาหายก็หายเสียหนีผีบอย่าสมาอยู่ข้างแห้งไกลแต่ยางใดยังเราตรงโตขาให้เป็นฐานดวงประเทศ
ครับขณะนี้ท่านอาจารย์ฤาษีกำลัง จะทำพิธี ขอโชคลาภเบิ่งภูมิ
จิตใจเป็นดังน้ำมันไก่ใสหงเฮืองเกษาผมเกตเก่า
นะครับ ขอโชคขอลาภ นะครับ
ดังดอกมาราทัศมีในศาลากระดังเทียนดักตามไตอันว่าหัวสองกำ ขอถวายพุทธบาทขอให้เป็นดังกระตอกเจ้านั่งฟ้าวันถวยจักคุกแก้วตาเฮืองสองหน่วยขอให้เป็นประทูปประทีปใจบูชาแก้วพยอดคุณ แน่ทอนสาธุสาธุเอาไปปัก ปักใช้ก็ได้ที่ว่าแมนอยู่แถวนี้สายศิลป์เปิดมหาสมุทรเปิดอินพรหมยมยักษ์เทวดามารพรหมเปิดบ้านเปิดยาเปิดดวงเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดอัครามนตังยันตังสันตังวิกึงคะเร เปิดด้วยนโมพุทธายะยะธาพุทโมนะ จิตบวกจักรวาลพลังเก่าของพวกข้าพเจ้าฟื้นคืนชีพมาเปิดบุญญาบารมีเก่าใหม่ให้เป็นหนึ่งเพิ่มพูนอิทธิพลังฤทธิ์ ฟ้าดินยืนยงธรรมะคุ้มครองให้เงินทองไหลมาศรัทธาบังเกิด กำเนิดหยินหยางนำมาเงินทองเอหิมามะเอหิมามาหนึ่งเดียวเดียวหนึ่งจตโรโกโสโนซึมซับมนตราวิชาดึงดูดพลังเงินทองเข้าสู่กาย เข้าสู่บ้านเข้าสู่ร้านเข้าสู่ตัวเข้าสู่ครอบครัวของตัวพวกข้าพเจ้าธรรมะทักขวะสกะมะอิหลงไหลมักสิทธิชีทังมเหสินังยิรีเกตดาว นะชารีตินะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะอะหังวันทามิอะระหะโตโรกนาถธรรมราชายะสัมมาสัมพุทธัสสะนะ ขาชาตุสุปฏิทิตัง มหาโคตมะพุทธรูปังไมหังทีฆรัตตังหิตายะสุขายะวันทนัตถายะนิพพานัง สารมาช่วยด้วยเถิดนา ครานั้น เทพยดาเจ้า เมื่อได้ยินเขาอัญเชิญที่อยู่ตาม เขาคืนเนินภูผา พรางก็ค่อยเสด็จแล้วตรงมา สู่ยังพื้นพัสสุธามปัตตภี สามาคาตาตานี ภุมมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตัง ตาธารณคตังเทวาเทวามโนจปูชิตัง พุทธานุภาเวนะ นาวินาสาเมนตุ ยันทุนนุ นิมิตตัง อาหาวามังคาลจา โยจา มานาโป สากุณา สัพโท ปะปะ
รวย
รวยบ่
รวย
รวยบ่
รวย
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
รวย
รวย รว
เอาแนวพรมน้ำมนต์มาเนี่ย
ย
ใหญ่ลงสู่หัวใจของกูจะเชื่อนั่งว่าหน่อยลงมาอยู่ไรให้นั่งไหลเข้าสู่คำเบาเบาไหลให้พญาน้ำคอย น้ำให้กูกินยาสัวกูสัว
ครับการ เปิดพุ่มของอาจารย์ฤาษีก็ได้จบสิ้นลงนะครับสำหรับผมในไทยคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์ฤาษีเปิดพุ่มขอโชคลาภได้สองตัวเด็ดๆงวดวันที่หนึ่งมีนาคม หกเจ็ดนะครับ สามสองสามตรงตัวเดียวนะครับหางเดียวนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อต่างกิแบงของรัฐบาลหวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในไทยคลิปนี้ขอหยุดที่เพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับพี่ก็โชคดี สวัสดีครับ